สอนวาดโคสุกิฮิโยริจากเรื่องวันพีช by ยุกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดใบหน้าก่อนค่ะ ร่าง วงรีขึ้นมานะคะ แต่ออกทรงกลมหน่อย ขีดเส้นตรงลงมา ขีดเส้นคิ้ว ตา จมูก และปาก จากนั้นนะคะ วาดส่วนคิ้วขึ้นไปค่ะ ความโค้งจะประมาณนี้นะคะ ดวงตาจะโตและเรียวสวยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ วาดคิ้วและตา เช่นกันค่ะ จากนั้นวาดจมูกลงมานะคะ เนี่ยค่ะ จมูกโด่งเรียวเล็กนะคะ แล้วก็ปากค่ะ ปากก็จะปากเล็กๆ แล้วก็ทาลิปสติกนะคะ มาตกแต่งโครงหน้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ใบหน้าลักษณะสมส่วนได้รูปดูจิ้มลิ้มนะคะ แล้วก็ใบหูจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ทรงผมจะเป็นผมหน้าม้ามาประมาณนี้นะคะ ก็จะมีปอยผม นะคะโผล่ออกมาสองข้าง ลักษณะเหลือปอยประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นการถักผมนะคะ ถักผมเปียไปตรงนี้ โดยที่เดี๋ยววาดลำคอก่อนนะคะ คอยาวระหงค่ะ ตรงนี้จะเป็นกุหลาบนะคะ เราใช้ร่างวงกลมไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องประดับที่เป็นสายห้อยลงมาค่ะ ดูลักษณะจะเป็นพวก การร้อยดอกไม้นะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ เวลาวาดกุหลาบจะวาดม้วนๆแบบนี้ แล้วก็วาดจากกลีบข้างในแบบนี้นะคะ เป็นชั้นเป็นชั้นออกมาค่ะ และส่วนด้านบนก็จะเป็นผมถักนะคะ เนี่ยค่ะ ผมถักเปียลักษณะนี้เป็นชั้นๆขึ้นไปค่ะ และด้านนี้ก็จะเป็นกุหลาบเช่นกันค่ะ ที่เป็นเครื่องประดับบนหัว ตรงนี้จะเห็นจากฐานไปนะคะ และจะวาดเป็นมุมแบบนี้ค่ะ จากกลีบล่าง ขึ้นไปสู่กลีบข้างในค่ะ โอเค จากนั้นก็จะมีที่ร้อย ดอกไม้ห้อยเป็นสายลงมาแบบนี้เช่นกันนะคะ จากนั้นวาดผมยาวลงมาค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นกิโมโนนะคะ ก็จะพาดมาแบบนี้เลยค่ะ วาดช่วงไหล่ลงมานะคะ อย่าวาดไหล่ใหญ่เกินเนาะ เพราะว่าไม่ใช่กิโมโนหนาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีผ้าคาดเอวนะคะ จากนั้นก็ ตกแต่งทรงผมด้านบนนะคะ จะมีตรงนี้แล้วก็จะมีปิ่นนะคะ ที่ เป็นเครื่องประดับ2อัน ปักไว้ตรงประดับบนหัวนะคะ แล้วก็ตัวถักเปียจะถักขึ้นไปแบบนี้ และปล่อยผมยาวลงมาแบบนี้ค่ะ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรือดินสอไม้สีดำก็ได้ค่ะ ก็ลงมือตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ได้เลยนะคะ มารู้จักกับโคสุกิฮิโยริกันค่ะ เขาเป็นทายาทซามูไรในเรื่องวันพีซนะคะ จากแคว้นวาโนะคุนิค่ะ เป็นผู้หญิงที่ถือได้ว่าสวยที่สุดในวาโนะคุนินะคะ แล้วก็คนจะรู้จัก ฮิโยริเนี่ยในฐานะโออิรันสูงสุด มี นามเรียกว่าโคมุราสกิค่ะ ทีนี้ฮิโยรินะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกสาวคนเล็กของโอเด้งกับโทกินะคะ แต่ว่า แม้ว่าเนี่ยจะเป็นน้องสาวของโมโมโนสุเกะ แต่ว่า โมโมโนสุเกะเนี่ยถูกพาข้ามกาลเวลามาจากอดีตทำให้ในปัจจุบันเนี่ยฮิโยริจะมีอายุมากกว่าพี่ชายของตัวเองนะคะ ในฐานะสายเลือดตระกูลโคซุกิที่ถูกกวาดล้างโดยคนที่ชื่อโอโรจินะคะฮิโยริเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดด้วยการ ซ่อนตัวเองปกป้อง ตัวตนที่แท้จริงเอาไว้นะคะ โดยตระกูลโคสุกิเนี่ยเขาจะมีซามูไรที่ คอยคุ้มครองตระกูลนี้อยู่เนาะ ทีเนี้ยฮิโยรินะคะ เขาจะมีความสามารถในการบรรเลงซามิเซ็ง คือเล่นเครื่องดนตรีตัวนี้ได้เพราะจับใจแล้วก็เป็นเสน่ห์ของเธอเลยค่ะ ก็ทำให้คนเข้ามาหลงไหลเป็นอย่างมากนะคะ แม้ว่าเธอเนี่ยจะมีร่างกายที่แบบบอบบาง แต่ว่าเธอเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งโดดเดี่ยวเหมือนกับแม่ของเธออะไรแบบนี้ค่ะ พอตัวตนของฮิโยริเนี่ยเขาถูกเปิดเผยออกมา เขาก็เลยกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของโอโรจิที่ต้องการตัวมากที่สุด สำหรับใครที่ต้องการทราบเรื่องราวที่ต่อจากนี้หรือละเอียดกว่านี้ก็ลองไปหาอ่านมังงะหรือดู anime เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ ก่อนแยกย้ายกันไประบายสี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฮิโยริของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะ